4 ราศีที่แสงมาเต็มนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้เป็นดวงดาวของคุณเลย เป็นจังหวะที่แสงกำลังจะเข้ามาสู่ตัวของคุณ เพราะฉะนั้นคุณพลาดไม่ได้เลยนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องโกยนะครับ สร้างและทำอย่างต่อเนื่อง นี่คือโอกาสของคุณไปฟังกันดีกว่าว่าราศีไหนบ้าง รู้เจาะลึกในเรื่องดวงของคุณนะครับ แอดไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับ ผมขึ้นไว้เรียบร้อยแล้ว เฉพาะคุณเลย โปรพิเศษสำหรับคุณเลยด้วยนะฮะ มาเริ่มที่ราศีแรกนั่นก็คือชาวราศีอะไร ชาวราศีเมถุนครับ ช่วงนี้แสงส่องมาถึงคุณแล้วนะฮะ จังหวะนี้ถ้าเกิดคุณทำอะไรนะมีโอกาสเฉิดฉาย มีโอกาสที่ใครๆจะยอมรับในสิ่งที่คุณกำลังทำนะครับ รวมถึงนะครับราศีที่2นั่นคือชาวราศีกรกฎ กรกฎเนี่ยด้วยความพยายามที่ผ่านมาเนาะเก็บ skill มาพอสมควรแล้ว นี่คือช่วงจังหวะที่คุณจะกอบโกยได้ แสงนี้จะเป็นของคุณอย่างแน่นอน ความโดดเด่นตำแหน่งหรือโอกาสมันจะโผล่มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้จัดหนักๆให้เต็มเลยนะครับ ราศีที่3นะครับนั่นก็คือชาวราศีอะไรชาวราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยโดดเด่นในแง่ของการที่เวลาพูดอะไรออกไปเขาเรียกว่าปากพารวยนะครับหรือแม้กระทั่งการทำคอนเทนต์ก็ตามนะฮะหรือแม้กระทั่งการถ่ายวีดีโออะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะมีโอกาสที่มันจะไวรัลและโกไกลมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำนะครับช่วงนี้นะฮะและราศีสุดท้ายพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือชาวราศีกุมครับชาวราศีกุมเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าอดทนมานานแล้วถึงเวลาที่จะเป็น star ในเวลานี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือช่วงเวลาของคุณนะครับ4ราศีนี้ ถ้าเกิดคุณเชื่อฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับบอกเลยว่าการเป็นดวงดาวมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่จังหวะนี้เป็นของคุณคุณต้องทำนะครับ